เฮ้ย
すれ違い見渡せばそう取り残されていた明日は。
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปิดกาชาสุ่มหา Metal Knight ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่นะที่เพิ่งจะเข้าเซิร์ฟไทยได้มาประมาณ หก วันแล้ว วันนี้วันที่ ห้า แล้วนะ เหลืออีกหนึ่งวัน ผมก็ได้ไปทำการดองตั๋วมาทั้งหมด นี่ สามสิบหก ใบ แล้วก็ตั๋วแดงอีก สามสิบเจ็ด ใบ แล้วก็ตั๋วทั่วไปอีก สิบสอง ใบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่ว่ามีตัวอะไรที่อยู่ในนี้บ้าง อ่า จะมีอาชูล่า คาบุโตะ โซนิก จักรพรรดิเด็ก แทงท็อป ผมได้หมดแล้วนะ ในกาชาเนี่ย ยกเว้นสองตัวเนี่ย อาชูล่ากับแทงท็อป ถ้าอยากได้ผมอยากจะได้ เอ่อ อาชูล่า คาบุโตะมากกว่านะ คือมันจะท้อน damage อะเวลาผมไปเล่นเนี่ย arena ท้าประลองทีไรเนี่ย โอ้ ผมเจอไอ้เซตนี้ ไอ้สองตัวเนี้ย อาชูล่ากับราชาทะเลลึกเนี่ย แพ้ตลอดเลยนะครับ มันสะท้อน damage ได้แรงมากนะ ถ้าใครไปเจอเอ่อศัตรูที่แบบโจมตีแรงๆเนี่ย โอ้โห แบบผมบอกเลยว่า เละอะ มี มีร้องกันบ้างเลย <laughs> เดี๋ยว อ่า ก็ประมาณนี้นะ ไปดูตู้ตัวแดงนี่มีตัวอะไรบ้าง ตัวแดงผมอยากได้เนี่ย เอ่อ อะตอมิกเนี่ย ตัวเดียวเลย ขออะตอมิกกับอาชูล่าก็ได้อะ สองตัวนี้อะตอมิกอาชูล่า ถ้าผมได้อะตอมิกมานะ ผมจะเล่นเป็น เอ่อ ulti หมู่เลย เพราะว่า
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ผมก็ตอนนี้ผมก็ได้เป็นเซต ulti หมู่มากกว่านะ ulti หมู่ผมก็จะมีเนี่ยทัสึมากิ โกลเด้นบอล ฟูบุกิ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
แล้วก็อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยว น่าจะหมดแล้วนะ เนี่ย
もう一回、もう一回、
โจมตีหมู่ผมเล่นสองตัวเนี่ย
これでふ。
แล้วก็โกลเด้นบอล ตัวรองแล้วก็หน้ากากหวาน
もう一回C。
僕は正義の味方だ。
แล้วผมได้อะตอมิกมาเนี่ย เป็นการไปโจมตีหมู่ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองมาเปิดดูว่าจะได้หรือเปล่า หรือจะเกลือนะครับ ไป เรามาลองกันนะครับ เปิดที่เผลอไปดิครับอีหนู มาดู เซตแรกเป็นไง โอ้โห อ่า อ่า อะไรวะ พวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไป ดังนั้นเลยต้องยึดครองโลก อะไรวะ ใต้ดินปะ เออ น่าจะใต้ดินมั้ง
我々は数が増えすぎた。
ป่าแล้ว
よって地上を。
อ่ะ โอ้โห เซตแรกก็เกลือแหละ โอ้ย เดี๋ยวเปิดสลับกันดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดตั๋วทั่วไปก่อน เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เปิดขำๆ สเตียรอยด์ โฟร์ เค เก่าปะ
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。
นะ อันนี้เราเปิดขำๆไม่คิดมาก ฉันขำไม่ออกหรอกนะ อะไรวะ สบายแมนปะ สบายแมน อืม โอ้โห เกลือ ตัวแดงไป อะตอมิกลูกพ่ออาชูล่าก็ได้ ขอสองตัวนี้ เปิดไปอีดู R R R แล้วก็ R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  โอ้ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไง จิตสังหารของแกไม่ได้หรือไง ทำไมไม่แปล แกคิดว่าฉันไม่สังเกตจิตสังหารของแกหรือไง โอ้ จะแปลทำไมมันดูแบบ อ่านแล้วขัดปาก
そんな先に気づかぬと思うか。
ดีไออังครับผม โอ้ ก็เปิดไปอีกเดเฮ้ย โอ้โห
ド
มึงอีกแล้วเหรอ
S 級ヒーロー
โอ้ย
プリプリプリズナー、
ออกมาบ่อยเกินไอตัวนี้ ไอฟูริบ
あなたに会いに。
ซันเดอร์เนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย ขออาชูล่าได้ไหมเนี่ยอาชูล่าอะตอมิกเนี่ย โอ้ เปิดไปอีกครั้งดิ เฮ้ย ประมาณนาน ประมาณนาน
正義の自転車乗り、
เอ้า เอ้าเมื่อกี้ผมเปิดอันเดียวเหรอ
無面ライダー参上。
เอาโถเอ้ย เอามาไหม มาเปิดสิบครั้ง กดผิด อะไร เอส อาร์ ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม อ๋อ หน้ากากหวาน
今日は歌手として
โอเคครับอยากได้เศษมันพอดีเลย
新曲の宣伝に来ただけなので。
อะไรวะ ไปสิพวกเราลองไปพิสูจน์ดูว่า อ่า อะไรนะ คำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จ ไอ้บูไฟปะ
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
โอ้บูไฟด้วย โอ้โห ไม่มีสีเหลืองๆเลยครับท่านผู้ชม เหลือตัวดำ เมทัลไนท์ เจ้าต้องออกมาแล้วแหละ เปิดไปดีดู มามา สีเหลือง สีเหลือง ขอเหลืองๆได้ป่ะ เหลืองๆต้องทองอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ กดได้บอ
おう、
อืม
先手必勝よ。
โอ้ย เหลือสิบใบ มันเหลือสิบใบ สิบหกใบแล้ว อ่า ก็ เอาไงดี ก็เปิดไปอีกดีครับผม โอ้โห อาล้วนๆ ไม่มีอะไรเลย กำใจด้วยหมดสิ้นแล้วโลกนี้จะเป็นของเรา นั่นฟ้าแหละ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
อืม ครับ ครับผม อ่ะ เหลือไงอ่ะ เหลือหกใบ ทำไงดีอ่ะ มันก็ต้องซื้อสิครับ โอ้โห มาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยว ผมขอไปซื้อก่อน กี่ใบวะ สี่ใบ สี่ใบทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ โอเค อันนี้สี่ใบเหมือนกัน มา สิบครั้งสุดท้าย โอ้ มา อะตอมิกอาชูล่า ขอเถอะนะป๋าขอเถอะนะ เฮ้ยประมวลนานอยู่ สีเหลืองสีเหลืองๆได้ป่ะขอสีเหลืองๆอ่ะโอ้สีม่วงอย่างเงี้ย ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นไอ้เจนอต
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
อืม
サイボーグのジェノスだ。
โอ้ เมทัลไนท์จ๋า รับของกัน เรทออกสี่เท่าเลยเนาะ มันสี่เท่าเลยเนาะ โอ้โหผมจะตามรอยจานเจปะเนี่ยจานเจเปิดเกลือแล้วนะนี่ผมเกลือกว่าอีกมั้งเนี่ยไม่สิจานเจเกลือกว่าผมเนี่ย โอ้โห จานเจครับไม่เป็นไรนะครับมีเพื่อนแล้วล่ะครับผมนี่แหละครับเกลือ ดูสิครับ เรทออกตั้งตัวอื่น S A เรทสูงกว่า เอส อาร์ ตัวอื่นตั้งสี่เท่า สี่เท่าหรือหรือติดลบสี่เท่าครับครับเนี่ย โอ้ยเป็นใบสุดท้ายแล้ว อ่ะช่างมันเถอะ เปิดแป้งเลยเดี๋ยวโอ้โห สีเหลืองปะ อือ R R แล้วก็ R แล้วก็ R โอ้ พวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปนะต้องยึดครองแล้วไอ้ใต้ดินอีกแล้ว
我々は数が増えすぎた。よって地上をいただくことにしたんだ。
ครับ โอ้ยก็นั่นนะครับท่านผู้ชม
もう逃げ場はないぞ。
เปิดอันนี้เล่นดีกว่า
あんた、永久なら心強いぜ。
<coughs>
なんか先陣切ったカマキリがやられた。
มนุษย์ทาก น่านฟ้าไหวพริบ
間もなく砲撃態勢が整いますが。
โอ้ย เกลือครับผม เกลือจัดจัด เอส เอส อาร์ ก็ได้ตัวเดิมพูลิลิซันเดอร์หาตีมอนอะไรแก้เซ็งดีกว่า ตีเมลชากาดดีกว่าครับ เดี๋ยวเสร็จ จักรพรรดิเด็ก โอเค ไปตีแก้เซ็งกันดีกว่า อืม ไปหน้ากากหวานลูกพ่อขอ damage แรงๆ อืมนี่ต่อยต่อยมันต่อยโอ้โหสี่แสนจัดไป นี่ปาดไปลูกพ่อ ติดกัดก่อนไปดินี่ อีกรอบนึง ตีมาตีมา เฮ้ยนี่ นี่เอาเท้าอยู่ไปกินหน่อยไป
風神客。
นี่ อืม อีกทีทีทีนั่นแหละสามแสนแปด ติดกัดก่อนพี่เอก ฟัน ไม่ควรเนี่ยไม่ฟัน
早く早く殺そう。いいと思うよ。
อืม ขอห้าทีนั้นดากหน้ากากหวานลูกพ่อ ไป โอ้สี่สี่ที จัดไปราราชาทะเลลึกนี่แสนอะไรวะแสนหนึ่งหมื่น อืม ตีเรื่อยๆไม่รีบ โอ้ ไม่ติดห้าครั้งบ่อยยังไงวะ ก็ดีละทำ damage ได้เยอะ
早く早く殺そう。いいと思うよ。
ฟันไป สามที
獅子山流星群。
ฟันไป มาหน้ากากหวานขออีกสักห้าทีนะ สี่ห้าโอเค ผมคิดว่าน่า damage ผมน่าจะขึ้นประมาณสัก เอ่อกี่ล้านห้าล้านได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เหลืออีกกี่รอบสี่รอบจะครบสิบ ถ้าผมไม่ตายก่อนนะ อืม อือหือ ตายไปราชาเอ้ยบีดบีดคิง โอ้สองทีเอง
早く早く殺そう。いいと思うよ。
โอเค เอาสุดท้ายแล้วหน้ากากหวาน จัดไป ห้าทีหนึ่งสองโอ้โห สองที
早く
ไม่เป็นไร
早く殺そう。いいと思うよ。
damage เท่าไหร่เนี่ย ห้าล้านห้าแสนโอ้ก็โอเคนะ ถือว่าเยอะอยู่ หน่วยสิบใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคล้าน ล้านกว่าห้าล้านกว่า อ่าโอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ